วันนี้เราก็มา ดูกันนะคะว่า ผักเครื่องเคียงอันนี้ เครื่องเคียงนี้จะทานกับอะไร เดี๋ยวเราไปตามดูนะคะ เรามีเป็นของตัวเองแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรามีหมดนะคะ กระเพราโหระพา ยี่หร่า ตะไคร้ และ ถั่วฝักยาว เดี๋ยวจะเด็ด เดี๋ยวจะเด็ด ไปกินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งทานนะคะ อาหาร ซึ่งเราหาผักของเราเองมาแล้ว เรามีปลูกแล้วที่บ้านนะคะ นี่เป็นทางเดินที่จะขึ้นไป มุมที่จะนั่งทาน ทานนะคะ นี่บานชื่นนะคะ เราปลูกสองฝั่งทางค่ะ แต่เผอิญอีกฝั่งนี้ตายแล้ว แมลงกัดค่ะ สู้ไม่ไหวเลยค่ะ นี่ทางเดิน มีน้ำพุ มีนก เราพยายามปลูกดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ นี่จะเป็นที่ที่เราจะขึ้นไปนั่งทานกันนะคะ บานชื่นสดใสมาก สวยงามมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาศาลาล่างก็ไม่ค่อยจะ สมบูรณ์นะคะ ร้อน แต่ว่า เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ เอาผ้าออกก่อน เดี๋ยวนั่งกินนะคะ เรามากินไข่ ไข่เวียด ไข่ตัวกันนะคะ ที่ลูกสีอย่างนี้เพราะว่าตอนต้มนี้ ใส่ ใบมะกรูดตะไคร้ โหระพากระเพราใส่เยอะมากค่ะ เพื่อดับกลิ่น คือ ไม่รู้เอาไว้หลายวันค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นตัวหรือยัง ถ้าเป็นตัวนี่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาคืออาหารเนาะ เขาจะต้องมีการซดน้ำ ซดน้ำก่อน นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เรามีผักแพ้วเป็นของตัวเองเลยนะคะ ผักแพ้วสดมากค่ะ ถั่วฝักของตัวเอง แต่แตงยังซื้อค่ะ โอ้ ซดน้ำก่อนนะคะ มือล้างสะอาดนะคะ อืม อร่อย แต่เค็ม คุณครูเขา โอ้ my god พยาบาลเขาบอกค่ะว่า เป็นแผลนี้กินไข่ไม่เป็นไร บอก อ่า ที่เขาพูดกันก็คือประมาณโบราณ เชื่อโบราณ จริงบางสิ่งบางอย่างก็ดีนะคะ แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขาบอกแล้วว่า กินไข่แผลไม่ปูด เดี๋ยวก็รู้ค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แต่ไข่แข็ง ไข่ขาวแข็งค่ะ แข็งมาก เดี๋ยวเรากินไข่แดงกันนะคะ คงกินได้สักประมาณสองลูก เดี๋ยวจะทานให้ดูนะคะ เครื่องเคียงของเราก็มีผัก ผักชี ผักชี เอ่อ ใบเลื่อย แตงกวา ถั่วฝักยาว คุณแม่ปลูกหน้าบ้าน ได้กินแล้วค่ะ แตง แตงซื้อ สะระแหน่นี้ผักแพ้วนี้เราปลูกเอง ปลูกเพื่อเอามากินกับไข่นี่แหละค่ะ จิ้มแล้วค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ไข่ขาว แข็ง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอไปหยิบทิชชู่แป๊บนึง มาแล้วค่ะ ทิชชู่ กินอะไรต้องใช้ทิชชู่ มุมมาม เอามากินต่อกันเลยนะคะ ลูกที่หนึ่งผ่านไป อร่อยอ่ะ หยุดไม่ได้สมัง สงสัย อุ้ย อันไหนแตกก่อนกัน อันนี้แตกก่อน ซดน้ำค่ะ อันนี้ มียังให้ซดไหม อร่อยค่ะ ลูกนี้ไม่เค็มอ่ะ แปลก อืม เจ้าตัวน้อย มีตัวแล้วค่ะ ประมาณเด็กสองเดือน เด็กเดือนสองเดือน อืม อร่อยมากเลยค่ะ มัน <laughs> ไม่ค่อยถนัดก็เลยลืม เครื่องเคียงค่ะ มีผักพับของตัวเองดีค่ะ โอ้ของสดๆนี่เผ็ด เคยกินแต่กับอืม แหนมเนืองใช่ไหมคะมันก็ค้างคืนนะคะไม่สด อืม ใช้ทิชชู่เปลือก หวานมากแล้วค่ะ ของสด สดใหม่ ฉีดยานิดหน่อย อืมอร่อยมาก ตางเพื่อนนำมาให้เพื่อนข้างบ้านค่ะ ทุกอย่างก็ ไม่ก็อันตรายมากเพราะปลูกเองกินเองนะคะจริงๆชาวสวนเขาก็ไม่ได้อยากจะฉีดยาอะไรหรอกนะคะ แต่ทำไงได้ ถ้าไม่ฉีดนี่ไม่ได้ขายนะคะ หนอน ถ้าไม่เป็นลูกชาวสวนจะไม่ทราบเลยว่าสารเคมีที่เข้าไปในผักแต่ละอย่างมันเป็นยังไง แตงกวา แต่ที่สุดยอดที่สุดคือคะน้าเช้ากลางวันเย็น อย่างแรง เพราะไม่งั้นสู้หนอนไม่ได้ค่ะหนอนจะกินหมดหมดจริงๆนะคะใบจะหมดเลยค่ะ แตงกวา เช้าเย็นที่แม่ทำนะคะแต่ สามสิบปีที่แล้ว สามสิบห้าปีที่แล้ว เช้าเย็น แบบแบบเขาเรียกว่าเกาะลูกเกาะ เกาะลูกเกาะใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้ำฝนล้างไม่ออก ยาตัวนี้น้ำฝนล้างไม่ออก คิดดูค่ะเพราะไม่งั้นสู้หนอนไม่ได้ค่ะมันจะชอนกินหมดใบเนี่ยไม่สามารถขายได้ แต่ถ้าเราปลูกเองก็จะจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะว่าเห็นแก่ตัวก็เห็นแก่ตัวนะคะ จะมีเกาะหนึ่งที่เรายอมให้หนอนบ่อนเพื่อที่เราจะกิน ปลอดภัยหน่อย สงสารนะคะชาวสวนไม่ใช่สบายนะคะ เขาไม่อยากทำค่ะเพราะมันเปลืองมันแพงมากยายาพิษที่ฆ่าแมลงเนี่ย แต่เขาต้องทำค่ะ แล้วเป็นแตงกวานี่เป็นผักที่ชอบที่สุดมากที่สุดในชีวิต อืม โถลูก โถลูก เป็นตัวแดงๆเลย เป็ดน้อย เป็นไข่เวียดค่ะ ไข่เป็ด เนี่ย ตัวแดงๆเนี่ยค่ะ ใช่เลยค่ะ แต่แบบว่า อาหารค่ะ เขาเป็นอาหาร เราก็สรรหากินเนาะ เห็นเขากินใน YouTube ค่ะ เนี่ยซื้อคุณครูมาจากอุดร เขาส่งมาจากอุดรนะคะ ก็จริงๆมีญาติอยู่อุดร แต่ก็ไม่อยากรบกวนเขา ก็เลยสั่งซื้อคุณครูมา คุณครูก็กินน่าอร่อยมาก เราเลยมีความอยาก อืม สามลูกแล้ว ตายแล้ว กะจะกินแค่สอง แล้วทำไมไม่ถนัดกะกะ เครื่องเคียง ขอลูกที่สี่ ขอลูกที่สี่สวยๆ ก็เกรงเหมือนกันนะคะว่าแผลเนี่ย เนื้องอกค่ะ เป็นคนที่เนื้องอกผุดได้ นมมดลูกตัดหมดแล้วค่ะ นมไม่ได้ตัดตัดก้อนเนื้อในนม เป็นหมดทั้งตัวแล้วค่ะ เนื้องอก ดีที่เป็นงอก แต่ตอนนี้อันนี้ก็ส่งชิ้นตัว ชิ้นชิ้นเนื้อตรวจอยู่นะคะ อืม ก้อนประมาณนี้ ที่บ่า ส่งชิ้นเนื้อตรวจอยู่ค่ะ คงไม่แจ็คพอตนะ คงไม่แจ็คพอต อีกลูกค่ะ ลูกที่สี่ จะกินแค่ลูกสองลูก ก็กลัวๆอยู่เกรงๆอยู่เหมือนกัน อืม อืม ฆ่า ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหลายตัวเลยค่ะ ก็เป็นตัวแล้ว เป็นหัว วันนี้วันพระหรือเปล่าเนี่ย พระไม่พระก็บาปเหมือนกันแหละ แต่อร่อย เขาคืออาหาร ก็อย่าไปพูดถึงความบาปความอะไรนะคะ คนได้ยินเขาจะหมั่นไส้ <laughs> คือบาปแล้วมันกินทำไม ก็มาหั่นค่ะ เป็นตัวแล้ว ต้มสดๆ ไม่สด เขาน่าจะตายแล้ว เพราะว่า คุณครูส่งมาให้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะเนี่ย ค้างไว้เป็นอาทิตย์แล้วก็ไม่ได้ต้มแล้วไม่ได้ใส่ตู้เย็นด้วย อร่อยมาก เขาบอกงวดนี้อร่อยมาก เพราะไม่ได้ใส่ตู้เย็นไงคะ เดี๋ยวกินลูกนี้จะเป็นลูกสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวก็คงต้องลากันนะคะ อืม ผักเขาชอบมาก ชอบ ชอบถึงขั้นหามาปลูกเองอะค่ะ เป็นของตัวเองละตอนนี้ถ้ากินแหนมเนืองเนี่ยสุดยอด จริง สดอร่อยนะคะ ของสดนี่มันอร่อยจริงๆนะคะ นี่คอยมองนี่คือ เชฟพลมาซื้อมะกรูดลูกมะกรูด ของแม่ แม่ขายลูกมะกรูดคือปลูกไว้หลายต้นค่ะตอนแกแข็งแรงนะคะตอนนี้ก็ แกก็เข้าสวนตลอดเวลา เพราะ แม่เป็นคนขยันมาก บอกแกจะยังตายในสวน อย่ามาห้ามแกก็ยากโอ้โหเครื่องเคียง ลืม ของดีทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ถ้าไม่คิดถึงสารพิษนะ อืม ข้าวโพด ตลาดหาต้นเอง มิ้น กินไข่เพลินลืมกินเครื่องเคียง อืมสี่ลูกแล้วว่าจะอยากกินอีกจังเลย เคยกินได้ประมาณ หมดอ่ะสิบห้าลูก แต่ว่า เกรงใจแผล อืมอยากกินต่อ มานั่งใน ดอกไม้ที่ปลูกไว้เป็นสวนหย่อมเล็กๆของเรา มีความสุขค่ะ ด้านข้างก็เป็น ฟ้าทะลายโจร มีข้าวโพดอยู่ด้านหลังไม่รู้ไม่ทราบว่าเห็นไหม ด้านหน้าเป็นไม้ประดับ ด้านหลังเป็น ยาสมุนไพรและ ข้าวโพด ทันตายตายเพราะว่าโดนฝนซัด ใบไม้ไม่รู้เห็นไหม ดอกเข็มค่ะจะปลูกเป็นดอกเข็มกับดอก บ้านเราเขาเรียก เดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกไม้ชัดๆที่เราปลูกไว้สวยมากค่ะ ชื่นใจหายเหนื่อย โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเว้นสักสองชั่วโมงอาจจะ ทานต่อ สวัสดีค่ะ